ถ้าจะพูดถึงประเทศที่เป็นที่รู้จักมาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คงหนีไม่พ้นอังกฤษ ประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบได้ครองโลกจนถูกตั้งฉายาว่า จักรวรรดิที่ดวงอาทิตย์ไม่เคยตกดิน รวมไปถึงประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตกาลที่อังกฤษได้ข้ามผ่านมา จึงไม่แปลกใจเลยที่จะมีเรื่องเล่ามากมายที่ส่งมาถึงหลาย ๆ ที่ทั่วโลก รวมไปถึงเรื่องเล่าของภูตผีปีศาจ รวมไปถึงสัตว์ประหลาดที่มีอยู่ผ่านความเชื่อของชาวบริเตนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และวันนี้ครับ เราจะพาทุกท่านมาพบกับ เหล่าอสูรร้ายแห่งตำนานอังกฤษ Black Agnes หรือบางคนก็เรียกมันว่า Black Arnis Black Agnes เป็นเรื่องเล่าของชาวอังกฤษพื้นเมืองที่เล่าถึงปีศาจแม่มดกินเนื้อแห่งเนินเขาเดน ในแถบเลสเตอร์เชียร์ เรื่องราวของ Black Agnes ถูกเล่ากันต่อมาจนเป็นนิทานที่พ่อแม่มักเล่าให้ลูกฟังก่อนนอน ที่เล่าถึงแม่มดแก่ ผิวสีซีดกรงเล็บยาว ปากและฟันดำ ที่ชอบกินเนื้อของเด็กๆเป็นที่สุด และมักจะปีนเข้ามาทางหน้าต่างบ้านในตอนกลางคืน เพื่อลักพาตัวเหล่าเด็กน้อยไป ชาวบ้านในแถบเลสเตอร์เชียร์จึงมักจะสร้างหน้าต่างให้เล็กกว่าปกติ เพื่อไม่ให้แบล็กแอกเนสสามารถเข้ามาได้ แต่มันก็ยังมีแขนและเล็บที่ยาวพอตัวที่จะล้วงเข้าไปกระชากเด็กผู้หวาดกลัวออกมาได้อยู่ดี ชาวบ้านจึงเพิ่มความปลอดภัยด้วยการนำหนังสัตว์และสมุนไพรมาวางไว้ข้างหน้าต่าง เพื่อเป็นการป้องกันมันอีกที และจนถึงทุกวันนี้แบล็กแอกเนสก็ยังเป็นเหมือนกับปีศาจแห่งฝันร้าย ที่มักจะคอยหลอกหลอนเหล่าเด็กๆในยามวิกาลต่อไป The Owl Man หรือมนุษย์นกฮูกแห่งตำนานคอร์นวอลแถบทางใต้ของอังกฤษ มันถูกกล่าวถึงให้เป็นตำนานสมัยใหม่ของอังกฤษที่มีความโด่งดัง และเรื่องเล่าคล้ายคลึงกับตำนานมอสแมนของอเมริกาเป็นอย่างมาก The Owl Man มีลักษณะของมนุษย์ผสมกับนกฮูกยักษ์ มีความสูงมากกว่า 1.5 เมตร ตาสีแดงก่ำ ส่องประกายในยามค่ำคืน มีกรงเล็บสีดำที่ยาวแหลมคม หูแหลม รวมไปถึงมีข้อเท้าที่ยาวเหมือนนกกระยาง พวกมันมีความสามารถในการเดินสองขาได้เหมือนกับมนุษย์ ในขณะเดียวกันก็มีความสามารถในการบินไปในอากาศได้เหมือนกับนกฮูก แต่ความประหลาดของมันคือ The Owl Man มักปรากฏตัวต่อหน้าผู้หญิงเท่านั้น และรายงานการพบเห็นของมันส่วนใหญ่ เริ่มขึ้นในปี 1976 เมื่อหญิงสาวสองคนพบเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ บินโฉบเฉี่ยวอยู่เหนือโบสถ์ในเมืองคอร์นวอล รวมไปถึงในปีเดียวกัน หญิงสาววัย 14 ปีที่กำลังเล่นตั้งแคมป์อยู่กับเพื่อน ที่ตั้งแคมป์กันอยู่ในป่าใกล้กับโบสถ์อ้างว่าขณะที่พวกเธอกำลังออกมาอยู่นอกเต็นท์พวกเธอได้ยินเสียงดังก้องอยู่ในความมืด และเมื่อพวกเธอมองขึ้นไปบนฟ้าก็ได้พบกับนกฮูกตัวใหญ่ที่มีหูแหลม ขนาดใหญ่เท่ากับผู้ชายตัวเต็มวัย มีดวงตาเรืองแสงที่ส่องมาในความมืด มีกรงเล็บแหลมคมยาวเป็นสีดำ จากคำบอกเล่าทำให้เจ้าสิ่งมีชีวิตปริศนาดังกล่าวถูกเรียกว่า The Owl Man รวมถึงการพบเห็นของ The Owl Man ที่อยู่ในท้องถิ่นได้เกิดขึ้นอีกหลายครั้ง รวมถึงมีคนอ้างว่าได้ยินเสียงอันน่าขนลุกที่คล้ายกับเสียงนกฮูกที่ใกล้กับบริเวณลานกว้างของโบสถ์มาจนถึงปัจจุบัน The Bloody Bone หรือกระดูกคลั่งฝังแค้น มันเป็นปีศาจในนิทานพื้นบ้านโบราณของอังกฤษ บริเวณแถบแลงกาเชียร์และยอร์กเชียร์ ส่วนใหญ่แล้วเชื่อกันว่ามันมีรูปร่างที่เหมือนกับมนุษย์ ที่ถูกถลกหนังออก และเนื้อส่วนใหญ่ถูกฉีกออกมา รวมไปถึงบางเรื่องเล่า มันก็มีลักษณะเป็นกองกระดูกที่กองไปด้วยเศษเนื้อ ที่มีลักษณะคล้ายกับหมาตัวใหญ่ รวมไปถึงบางตำนานก็กล่าวว่ามันเป็นโครงกระดูกเปื้อนเลือดไร้หัว ที่มีทั้งหัวมนุษย์และหัวสัตว์ เรื่องราวของบัดดี้โบนได้รับการกล่าวถึง รวมไปถึงถูกนำมาเล่าเป็นนิทานอีกมากมาย ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับเด็กๆมาอย่างยาวนานหลายศตวรรษ จนถึงขนาดมีเพลงกล่อมเด็กที่พูดถึงในเรื่องราวของมัน ในเรื่องเล่าบัดดี้โบนจะทำการลักพาตัวเด็กๆ ลากไปยังที่ซ่อนของมัน และทำการลงมือสังหารอย่างไร้ความปราณี และเหยื่อที่มันโปรดปรานมากที่สุดก็คือเหล่าเด็กดื้อหรือเด็กไม่ดีที่ชอบประพฤติตัวอย่างไม่เหมาะสม โดยส่วนใหญ่แล้วมันมักจะซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า ใต้บันได รวมไปถึงสถานที่ที่มืดมิดและอับชื้น ซึ่งเป็นสถานที่ที่มันใช้สะสมกองกระดูกของเด็กที่ตกเป็นเหยื่อของมันไว้ รวมไปถึงบางเรื่องเล่าที่เล่าถึงความเป็นมาของบัดดี้โบน ซึ่งครั้งหนึ่งมันเป็นสุนัขที่ถูกสังหารโดยนายพราน และถูกปล่อยทิ้งไว้ในกลางป่า และเมื่อแม่มดคนหนึ่งได้บังเอิญเข้ามาพบกับร่างไร้วิญญาณของมัน จึงได้ทำการชุบชีวิตให้มัน จากการรวบรวมโครงกระดูกที่กระจัดกระจายของมันขึ้นมาใหม่ จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติที่มีเพียงกระดูก เพื่อออกไล่ล่านายพรานที่สังหารมัน จนมันได้เข้าไปยังบ้านของนายพราน ผ่านทางปล่องไฟและจัดการล้างแค้นได้สำเร็จ จึงกลายเป็นเรื่องเล่าขานของบัดดี้โบนตั้งแต่นั้นมา เฮิร์นนักล่าแห่งพงไพร มันเป็นผีที่คอยหลอกหลอนคนในบริเวณวินเซอร์ฟอเรสต์ในเมืองเบิร์กเชียร์ประเทศอังกฤษ โดยปรากฏตัวให้เห็นเป็นชายที่มีเขากวาง รวมไปถึงบางครั้งก็แปลงร่างเป็นปีศาจที่สวมกะโหลกกวาง เฮิร์นจะออกขี่ม้าควบไปในยามราตรี โดยเฉพาะช่วงเวลาที่มีพายุเข้า เมื่อมันควบม้าผ่านมาก็จะได้ยินเสียงโซ่กระทบกันไปมา รวมไปถึงเสียงของแตรเขาสัตว์ และเสียงคำรามของเหล่าสุนัขล่าเนื้อ การปรากฏตัวของเฮิร์นในแต่ละครั้ง มักจะทำให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ของอังกฤษ หรือการเสียชีวิตของเหล่ากษัตริย์และขุนนาง รวมไปถึงบางเรื่องเล่า ก็บอกว่าเฮิร์นเคยทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลป่า แต่หลังจากทำความผิดพลาดอันร้ายแรง ที่ทำให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงไป เฮิร์นจึงได้ทำการชดใช้ความผิดของตนด้วยการจบชีวิตตัวเอง ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่า จนกระทั่งกลายมาเป็นวิญญาณที่คอยหลอกหลอนอยู่ในป่าแห่งนี้เรื่อยมา แจ็คข้อเท้าสปริง ถ้าพูดถึงตำนานของแจ็คข้อเท้าสปริง มันคงดูไม่เหมือนกับภูตผีปีศาจเท่าไหร่นัก แต่ความโด่งดังของเรื่องราวของมันมีการปรากฏตัวอยู่หลายที่ทั่วอังกฤษ จนกลายเป็นเหมือนกับเรื่องเล่าของภูตผีปีศาจเลยทีเดียว แจ็คข้อเท้าสปริงมีรูปร่างผอมสูง ผิวหนังสีซีดเหมือนกับซากศพ มีกรงเล็บแหลมคม และดวงตาสีแดงราวกับลูกไฟ สวมเสื้อคลุมสีดำ หรือบางทีก็มีหน้าคล้ายกับปีศาจ มีความสามารถในการกระโดดได้อย่างเหนือขอบเขตมนุษย์เป็นอย่างมาก มันสามารถกระโดดข้ามกำแพงบ้านเรือนและอาคารสูงไปได้อย่างที่ใจต้องการ จนทำให้ไม่มีใครสามารถจับตัวมันได้ หลังจากที่มันเข้าจู่โจมเหยื่อ และเชื่อกันว่า แจ็คข้อเท้าสปริงมีความสามารถในการพ่นไฟออกมา รวมถึงมันมักจะหัวเราะด้วยเสียงแหลมสูง หลังไล่ตามเหยื่อที่กำลังวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว ลักษณะทางกายภาพดังกล่าวทำให้แจ็คข้อเท้าสปริงถูกเปรียบเปยว่าที่แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นผีหรือปีศาจ ที่ออกมาหลอกหลอนคนในยามวิกาล แจ็คข้อเท้าสปริงปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1837 โดยมักปรากฏตัวอยู่บริเวณชานเมืองของลอนดอน จนถึงครั้งสุดท้ายในปี 1904 ที่มีความยาวนานถึง 67 ปีเลยทีเดียว รายงานการพบเห็นของแจ็คข้อเท้าสปริงที่โด่งดังมากที่สุด มาจากคำบอกเล่าของแมรี่สตีเวนสาวรับใช้ที่เดินผ่านถนนคนเดียวในยามวิกาล เธออ้างว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกระโดดออกมาจากตรอกที่มืดมิด และพุ่งเข้ากอดเธอ รวมไปถึงฉีกเสื้อผ้าของเธอจนขาดกระจุย เธอกรีดร้องและพยายามดิ้นรนขัดขืนสุดชีวิต จนเมื่อมีคนวิ่งเข้ามาช่วยเธอ ก็ไม่มีใครเห็นชายคนนั้นอีกเลย และหลังจากวันที่แมรี่สตีเวนถูกจู่โจม แจ็คข้อเท้าสปริงก็ถูกพบเห็นในขณะที่กำลังกระโดดขวางรถม้าที่กำลังขับผ่านไปมา ทำให้คนขับรถม้าตกใจและบังคับรถหลบ จนทำให้รถม้าตกถนนและได้รับบาดเจ็บสาหัส และหลังจากนั้นแจ็คข้อเท้าสปริงกระโดดหนีข้ามกำแพงที่สูงเกือบ 3 เมตรไปได้อย่างหน้าตาเฉย และเมื่อเรื่องราวการพบเห็นอีกหลายครั้งของแจ็คข้อเท้าสปริงได้ถูกเผยแพร่ออกไป จนได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ถึงขนาดได้รับการเขียนถึงในหนังสือพิมพ์ ที่มีอยู่มากมายหลายฉบับ และในที่สุดมันก็ได้ปรากฏตัวอยู่ในนิตยสาร นิยาย บทละคร และรายการโทรทัศน์ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ยิ่งแจ็คข้อเท้าสปริงโด่งดังมากขึ้นเท่าไหร่ รายงานการพบเห็นของเขาก็ยิ่งน้อยลงมากขึ้น จนกระทั่งในปี 1843 เรื่องราวของแจ็คข้อเท้าสปริง ก็ได้กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง ที่มีรายงานเกี่ยวข้องกับแจ็คข้อเท้าสปริง ที่ได้ไปโจมตีคนขับรถม้าอยู่ทั่วอังกฤษ ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะเชื่อว่าแจ็คข้อเท้าสปริงจะเป็นแค่คนสวมชุด แต่ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง บางคนยังเชื่อว่าแจ็คข้อเท้าสปริงเป็นภูตผีที่ผุดออกมาจากนรก เพื่อทำการกลั่นแกล้งผู้คนในยามวิกาลจนเรื่องราวของแจ็คถูกสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เจนนี่กรีนทีธ เจนนี่กรีนทีธเป็นสัตว์ประหลาดของประเทศอังกฤษ มันถูกอธิบายว่ามีลักษณะเป็นแม่มด ที่มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว และมีสีผมเหมือนตะไคร่น้ำ มีร่างกายสูงใหญ่และซูบผอม มีผิวสีเขียว และใบหน้าเหมือนหญิงชราอัปลักษณ์ ฟันแหลมคมเหมือนกับฉลาม มีกรงเล็บแหลมยาวสีเขียว และดวงตาสีเหลือง เชื่อกันว่ามันแฝงตัวอยู่ในใต้น้ำเพื่อรอคอยดึงเหยื่อ ที่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเด็กน้อยและคนชรา รวมไปถึงมันมีความใจเย็นมากพอที่จะรอซุ่มเหยื่อ และล่อลวงด้วยการร้องเพลงที่มีอำนาจเหมือนกับไซเรน และเมื่อเหยื่อเข้าใกล้มันมากพอ มันก็จะลากดึงเหยื่อลงสู่ใต้น้ำและจ้องมองด้วยดวงตาสีเหลืองอันน่ากลัว ในขณะที่เหยื่อกำลังพยายามดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด จนกระทั่งเมื่อเหยื่อจบชีวิตลง มันก็จะกินเหยื่อด้วยความอร็ดอร่อย และรอคอยเหยื่อคนใหม่ของมันต่อไป ตำนานของหมาดำแห่งอังกฤษ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของปีศาจหมาดำที่คอยดักทำร้ายผู้คนตามสถานที่ต่างๆในอังกฤษ แทบจะมีอยู่มากมาย ทั้งเรื่องเล่าของแบ็คชัก ปีศาจหมาดำที่เล่นงานผู้คนในโบสถ์ แพดฟุต ปีศาจหมาดำตีนผีแห่งแบนฟอร์ด แคปเพเวต หมาดำผู้เกี้ยวกาจแห่งยอร์กเชียร์ ตำนานหมาล่าวิญญาณแห่งเรือนจำนิวเกต เกรทฮาร์ด หมาล่าเนื้อสีดำแห่งความตาย ชัดกิม ผีหมาดำผู้เฝ้าสุสาน รวมไปถึงบาเกต ปีศาจสุนัขล่าเนื้อล่องหน ทุกตำนานมีจุดเหมือนกันก็คือความอันตรายของเหล่าสุนัขปีศาจที่คอยล่าผู้คนอยู่ตามสถานที่ต่างๆ และจะสิงอยู่ตามสถานที่เปลี่ยว รวมไปถึงนำโชคร้ายและความตายมาให้กับผู้ที่พบเห็น จนทำให้เรื่องเล่าของปีศาจหมาดำแพร่กระจายไปทั่วเกาะอังกฤษ ทั้งในด้านความอันตรายและความน่ากลัว Lantern Man มันเป็นผีพื้นบ้านของตำนานอังกฤษ สามารถพบเห็นได้ในทั่วบริเวณออฟอีสแองเกีย ลักษณะภายนอกของมัน มีลักษณะคล้ายกับคนถือตะเกียง ที่ส่องแสงสว่างอยู่ในสถานที่อันห่างไกล เชื่อกันว่า Lantern Man เป็นดวงวิญญาณชั่วร้ายที่มักปรากฏตัวและใช้แสง รวมถึงการผิวปากเพื่อหลอกล่อเหยื่อและนำทางผู้คน เพื่อให้คนเหล่านั้นหลงทาง และเมื่อรู้ตัวอีกที พวกเขาเหล่านั้นก็จะพากันหลงทางอยู่ในหนองน้ำและจมน้ำตายไปในที่สุด ตามตำนานได้เล่าถึงวิธีรับมือกับ Lantern Man เอาไว้ว่า หากใครพบเห็นมันก็สามารถหลีกเลี่ยง ด้วยการนอนคว่ำหน้าลงไปในน้ำโคลนเพื่อไม่ให้ Lantern Man จับได้และเดินผ่านไป กรินดิโล ถ้าพูดถึงกรินดิโล คนที่ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คงจะนึกออกอย่างแน่นอน มันมักจะอาศัยอยู่ในบริเวณแถบหนองน้ำหรือทะเลสาบแห่งเมืองยอร์กเชียร์หรือแลงกาเซีย มันมีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ที่ผสมกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีผิวหนังเป็นสะเก็ดเขียว มีแขนยาว ตากลมโต และมีพังผืด รวมไปถึงฟันที่แหลมคมและเล็บที่แหลมยาว เวลาส่วนใหญ่มันมักจะแช่อยู่ในบ่อน้ำหรือใต้ทะเลสาบจนกว่าจะมีคนมากวนมัน มันจึงจะใช้แขนที่ยาวและทรงพลังของมันลากคนเหล่านั้นลงไปในทะเลสาบ จนไม่มีใครเห็นคนผู้นั้นอีกต่อไป The Lambton Worm แม้จะถูกเรียกว่าหนอน แต่ในตำนานมันมีลักษณะเป็นงูยักษ์หน้าคล้ายมังกรแห่งตำนานเดอร์แฮม ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับชายที่ชื่อว่าจอห์นแลมตัน ที่วันหนึ่งเขาได้จับสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับปลาไหลขนาดยาว และมีหน้าตาแปลกประหลาดมาได้ ก่อนที่เขาจะตกใจและโยนคันเบ็ดพร้อมกับตัวมันลงไปในแม่น้ำ และหลังจากเวลาผ่านไปหลายปี เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็กลับโตขึ้นอย่างมากในหนองน้ำจนไม่มีใครสามารถหยุดได้ จนมันได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์แห่งหนองน้ำที่สร้างความวุ่นวายและหายนะให้กับชาวบ้าน และหลังจากที่จอห์นโตขึ้นจนเป็นอัศวินและกลับมาจากการรบในสงครามครูเสด เขาก็รีบกลับมายังบ้านเกิดของตน พร้อมกับเข้าไปจัดการกับอสุรกายตัวนี้ทันที โดยที่สวมเกราะหนามไว้ทั่วตัวเพื่อใช้ในการบาดเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้ และสามารถจัดการมันลงได้ด้วยดาบอันแหลมคมของเขา จนเรื่องราวของหนอนยักษ์แห่งแลมตันส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน เหล่าภูตจิ๋วแห่งตำนานอังกฤษ ถ้าพูดถึงเหล่าภูตจิ๋วนั้น มันมีอยู่มากมายหลายรูปแบบ ที่มีความแตกต่างกันทั้งด้านรูปร่างและลักษณะนิสัย รวมไปถึงความสามารถทางด้านเวทมนต์ต่างๆ โดยที่จะมีทั้งภูตนิสัยดีที่มาคอยทำงานบ้านหรือช่วยมนุษย์ในยามที่ลำบาก หรือแม้กระทั่งเหล่าภูตที่อาฆาตพยาบาทมนุษย์ที่จะทำทุกวิถีทางที่สุดแสนจะเลวร้าย รวมไปถึงสร้างความวุ่นวายและการกลั่นแกล้ง เพื่อให้มนุษย์เหล่านั้นได้รับความเจ็บปวด จนบางคนเรียกภูตเหล่านี้ให้เป็นเหมือนกับปีศาจกอบลินมากกว่า จนทำให้มีทั้งตำนานมากมายที่เกี่ยวข้องกับพวกมันทั้งในแง่ดีและแง่ร้ายๆ The White Lady หรือเป็นการกล่าวรวมๆถึงผีหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษ ที่มีอยู่มากมายหลายคนในแต่ละตำนาน แต่สิ่งที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดของเหล่าผีสาวเหล่านี้คือโศกนาฏกรรมอันโหดร้าย ที่เกิดขึ้นจากความรัก การทรยศหักหลัง หรือแม้กระทั่งการตรอมใจ ผีสาวเหล่านี้จึงมักพบเห็นได้ในสถานที่เกิดเหตุต่างๆในประเทศอังกฤษได้บ่อยๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วมักพบในคฤหาสน์อันกว้างใหญ่หรือปราสาทโบราณที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานจนมีเรื่องผีเข้ามาบ่อยๆ อย่างเรื่องราวของผีแอนโบลีน วิญญาณราชินีหัวขาดของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ที่จะมาพร้อมกับขบวนรถม้าไร้หัวของนาง ที่มักจะปรากฏตัวออกมาในยามค่ำคืน หรือเรื่องราวของ Brown Lady สุภาพสตรีชุดสีน้ำตาล กับภาพถ่ายผีของจริงที่โด่งดังจนเป็นที่ถกเถียง เพื่อพิสูจน์กันว่าพวกเธอเหล่านี้มีตัวตนจริงๆหรือไม่ Questing Beast มันเป็นปีศาจโบราณที่ปรากฏตัวอยู่ในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ผู้โด่งดัง ในตำนานมีการกล่าวถึงสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่า มันมีลักษณะที่แปลกประหลาดจากการรวมตัวกันของสัตว์หลายประเภท เช่นศีรษะและลำคอเป็นงู ตัวเป็นเสือดาว หางเป็นสิงโต ขาของกวาง รวมไปถึงเมื่อเวลามันคำราม จะส่งเสียงดังราวกับสุนัขล่าเนื้อมากกว่า 30 ตัว ที่แผดเสียงออกมาก้องทั่วป่า ว่ากันว่าในตำนานเชื่อกันว่า Questing Beast เป็นสัญลักษณ์ของความรักต้องห้ามระหว่างพี่น้อง โดยจุดเริ่มต้นมาจากเด็กสาวคนหนึ่งที่หลงรักพี่ชายของตน แต่ถูกเขาปฏิเสธ และเมื่อเธอหมดความอดทนจึงหันไปทำข้อตกลงกับปีศาจเพื่อให้ได้แก้แค้นพี่เธอ โดยการไปร่วมหลับนอนกับปีศาจร้าย และปีศาจยังบอกให้เธอกล่าวหาพี่ชายของตนว่าเป็นคนขืนใจน้องสาว จนเรื่องไปเข้าหูถึงบิดาของคนทั้งสองทำให้พ่อผู้โกรธจัดได้ปล่อยเหล่าสุนัขล่าเนื้อออกไปไล่ล่าพี่ชาย แต่ก่อนที่ตัวพี่ชายจะถูกฝูงสุนัขลุมขย่ำเขาก็ได้สาปแช่งน้องสาวของตน ว่าลูกที่เธอคลอดออกมาจะเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัว พร้อมส่งเสียงร้องคำรามที่น่าเกลียด เหมือนกับเหล่าฝูงสุนัขที่กำลังลุมทึ้งเขาอยู่ และในตำนานกษัตริย์อาเธอร์ได้พบกับ Questing Beast เป็นครั้งแรก หลังจากได้ไปมีสัมพันธ์กับมอร์แกนเลอเฟย์แม่มดสาว โดยที่ไม่รู้ความจริงเลยว่า มอร์แกนนั้นเป็นน้องสาวต่างมารดาของตน โดยเหตุนี้การปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดตนนี้ จึงเป็นเหมือนกับการประกาศการร่วมประเวณีอันผิดศีลธรรมระหว่างพี่น้องของเขา และเป็นเหมือนกับคำพยากรณ์ที่นำความล่มสลายและความวุ่นวายมาสู่ตัวกษัตริย์อาเธอร์เอง และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวของสัตว์ประหลาดที่มีอยู่มากมายเท่านั้น ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ทุกท่านได้รับฟัง ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ